ธรรมะไปได้ ทั้งกายทั้งจิตนี่มันร่วมกันมันแยกกันไม่ได้ เราก็อาศัยอันนี้ ให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นฟ้ารักก็เลย บอกกับท่านสมณะไปว่าในเมื่อพ่อครูให้งานนี้มาแล้วฟ้ารักรับด้วยเสียงกล้าวด้วยความเคารพบูชายิ่งฟ้ารักจะทำจนกว่าสิ้นลมหายใจเลยค่ะจะไม่ยอมหยุดเด็ดขาดเลยถ้าหากใครมีอะไรดีๆก็มาบอกได้นะคะจะอาจจะทำคอนเทนต์ให้แล้วก็จะออกรายการทางบุญนิยมทีวีให้รายการสุขภาพดีด้วยแปดอก็คุณหมอเขียวรับรับเอาทำเอาตอนวันพฤหัสกับศุกร์ส่วนหมอฟ้ารักก็ต่อเสาร์อาทิตย์นอกนั้นก็เป็นของพุทธสถานอื่นๆก็ติดตามนะคะ ก็ตั้งใจทำสุดชีวิตเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าอุทิศแล้วแล้วก็เราคงไม่ไปไหนแล้วเพราะว่า ลาออกจากราชการมาก็พ่อพ่อครูเนี่ยค่ะที่ที่ที่ท่านพูดบอกว่าท่านขุนศึกบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนามมาขันน่ะตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเปลี่ยนเปลี่ยนนี่เซ็นลาออกจาก ฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลราชวิถีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่พ่อครูถูกจับนะคะถูกมังมหาเถรจับนะคะฟ้ารักบอกว่าเอ๊ะเราอยู่ด้วยไม่ได้แล้วนะคะเขาประกาศนียกรรมพ่อครูอย่างอย่างนี้คนดีๆอย่างนี้เราจะต้องออกมาช่วยค่ะจนจนบัดนี้คิดว่าช่วยจนตายเลยนะคะเนี่ยแล้วก็ตามไปช่วยชาติหน้าด้วยนะคะนั่นกราบนมัสการเท่านี้ค่ะ <laughs>
มีการช่วยชาติหน้ายังไง
ก็ไม่รู้ยังไงก็ตั้งจิตค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
อ่าก็ก็ที่
กราบนมัสการค่ะท่านสมณสิกมาศ